อ๋อจริงๆจริงๆนักวิจัยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้บ่นอะไรมากนะคะแค่เราเยอะเอง
เจนนี่ขี้บ่นสุด
ครับผมโอเคครับ
แต่ก็ดีใจที่ออก
แต่ เพื่อนเราต้องการความ perfect
perfect มาก
อ่าเป็น perfectionist ใช่ไหม
คือเขาออกแบบตั้งแต่เนี่ยต้องต้องบอกพี่พีเคนะว่าไอตัว เจ ที เนี่ยมาจากไหน
อาจารย์เป็นหนึ่งอะค่ะ
ตัว
จริงดิอ๋อเหรอ
คือมันไปขั้นนั้น
แล้วก็มูมูเตเล็กน้อยค่ะ
ครับผม
จริงๆมันก็เป็นเป็นข้างหน้าเลยนะ คนอาจจะคิดว่าแบบ เอ๊ะทำไมเจที
สลักเข้าไปเป็นตัว J
ต้องแบบว่าเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่ตัว J อย่างเดียวนะมันคือ เจที
มันคือเจ ทีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่านี่เจที
เราก็คิดตั้งแต่แรกเริ่มเลยว่าทำไมจะต้องแบบออกมาเป็นแบบนี้
อืม
รวมทั้งสีนะคะว่าเจนนี่เนี่ยถูกโฉลกกับสีอะไรด้วย
อืม
ค่ะ
อ่ะเพราะว่าลูกค้าของเราทั่วประเทศน่ะไม่สามารถมาร่วมที่นี่ได้ เขาดูอยู่ทาง Facebook Live ของเราด้วย เจนนี่เปิดให้ดูหน่อย ข้างในหน้าตาของเนื้อครีมเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะพี่
นี่
นี่มันมันมันไม่ได้เป็นแบบเนื้อครีมสีขาวนะคะแต่ว่ามันเป็นแบบออกเป็นแบบเจลเหมือนแบบเจล
อยากให้ดมจริงอ่ะพี่
อืมอืม
ครีม ซึ่งมันจะไม่หนักเกินไป
ใช่ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเจนก็คิดแล้วแหละว่า เอ๊ะ หรือจะเอาเป็นครีมที่แบบว่าข้นหน่อยเพื่อที่จะให้มันแบบว่าออกฤทธิ์เร็วๆ
อืม
แต่จริงๆปรากฏไปๆมาๆแล้วเนี่ยเจลครีมดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามันเหมาะกับอากาศบ้านเรา อากาศบ้านเราเนี่ยมันส่วนมากมันจะร้อนใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเราจะนอนในห้องแอร์เนี่ย
อืม
เจนว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราควรที่จะใช้อะไรแล้วแบบทำให้ผิวเนี่ยสามารถที่จะหายใจได้ด้วย ก็คือผิวเนี่ยเพิ่มออกซิเจนให้กับผิวด้วยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่นะคะเป็น texture ฟึบ
ตายละมันแบบ
มันแบบนุ่มชุ่มชื่นแล้วมันแบบ
ผิวมันพร้อมรับมากๆ
ใช่พร้อมรับคือกลืนกลืนครีมเข้าไปเลยค่ะ
อันนี้ให้ทางบ้านดูนะครับ
นี่ค่ะ
zoom in close up ได้เลยนะฮะ
อันนี้ทาทาต้องทาทั้งคอด้วยนะคะ
อืม
ใช้ทามาถึงคอนะคะเดี๋ยวคอเป็นริ้ว
คนชอบทาแค่หน้า
อืม
รอย
พีเคอาจจะทาแค่แก้ม
อืม
ใช่ไหม
เฮ้ยพี่เคอย่าทาเยอะเดี๋ยวเปลือง
เดี๋ยว
ถามโอ
เดี๋ยวรอรอโปรโมอย่างเดียวแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับผม
ต้องทาเยอะๆเลยค่ะ
ใช่เนี่ยค่ะ
อ่ะ อันนี้คือแค่อันนี้คือแค่ตัวอย่าง อยากให้ลูกค้า Sewa ของเราทั่วประเทศเนี่ยวันนี้หลังจากเปิดตัวไปวุ้นแล้วอย่างนี้หลังจากเปิดตัวไปเนี่ยเขาสามารถเป็นเจ้าของได้วันไหน
จริงๆ ตอนนี้นะคะเราเปิดรับ partnership แล้วนะคะเมื่อวานเพิ่งลงไปใน ไอ จี ของ Sewa แล้วก็ของกับเจนนี่ด้วยก็คือตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าทุกคนน่ะตั้งแต่เห็นแล้วว่าเปิดตัว ซี อี โอ ของเรานะคะแล้วก็ดูสรรพคุณของผลิตภัณฑ์ครีมโสมทองคำตัวนี้เนี่ยทุกคนก็อยากลองใช้มากๆแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มีตัวแทนที่สมัครกันเข้ามาแล้วนะคะก็อยากให้สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนที่มีตัวแทนเป็นตัวแทน
อืม
Sewa ของเราอยู่แล้วก็มีก็สมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะยังไงมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปได้ที่ ไลน์ at Sewa Thailand เดี๋ยวจะบอกใช่ค่ะ
Line at Line at Sewa Thailand ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ จะบอกว่าเนี่ยสิ่งที่อยู่ในมือของเจนนี่นี่คือความลับของธรรมชาตินะ ที่ทำให้สองสาว ซี อี โอ ของเราเนี่ยดูเด็กได้ตลอดกาลอ่ะผมว่าถึงเวลาแล้วละครับ moment ที่ยิ่งใหญ่ของเรา นอกเหนือจากสองสาวของเราแล้วนะครับ ผมขอเรียนเชิญคุณปุ๊กเบญจกิติเมฆแสนครับ founder ของ Sewa แบรนด์นะฮะร่วมทำการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Sewa Golden Ginseng Cream บนเวทีเชิญปุ๊กครับ เชิญคุณปุ๊กครับ แล้วเดี๋ยวให้ทั้งวุ้น ให้ทั้งเจนนี่และคุณปุ๊กนะครับ ประจำที่แท่นได้เลย และให้พี่พีเคลงข้างล่าง ขอโทษครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวช่วยกันนับ เดี๋ยวให้ทุกคนที่นี่ช่วยกันนับนะใจเย็นนะ ใจเย็น พร้อม ทีมงานพร้อม สามสาวพร้อม อ่ะยิ้มก่อน ยิ้มก่อน เอาละครับ ไหนๆก็ทานกันมาหลายจานแล้วนะฮะ มีกำลังกันหมดแล้ว ช่วยพีเคนับถอยหลังหน่อยครับ เราเริ่มต้นกันที่ ห้า หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง Sewa Golden Ginseng Cream วันนี้เลิกดีครับ ออกมาพลิกประวัติศาสตร์สกินแคร์กันแล้วนะครับ ย้อนเวลาให้หญิงๆสาวๆได้สวยมากยิ่งขึ้น กับ Sewa Golden Ginseng Cream ครับ เอาถ่ายภาพกันก่อนครับ ถ่ายภาพก่อน ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยกับสามสาวนะฮะ คุณปุ๊กวุ้นอย่าลืมกล้องข้างหลัง กล้องข้างหลัง กล้องข้างหลังนู่นยิ้มนู่นยิ้มนู่น